LTCOOP Mobile พัฒนาโดยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยจำกัด วิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน LTCOOP Mobile สำหรับระบบปฏิบัติการ iOS ขั้นตอนที่ 1 ให้สมาชิกเข้าไปที่ App Store ขั้นตอนที่ 2 ค้นหา ขั้นตอนที่ 3 พิมพ์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยจำกัด ขั้นตอนที่ 4 หน้าจอจะแสดงแอปสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยจำกัด ให้กดปุ่มติดตั้ง ขั้นตอนที่ 5 รอดำเนินการดาวน์โหลดครบ 100% ขั้นตอนที่ 6 เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มเปิดเพื่อเข้าสู่แอป ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเข้าสู่ระบบสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยจำกัด 1. พิมพ์เลขบัตรประชาชน 2. พิมพ์รหัสผ่านให้ใส่ศูนย์ตามด้วยเลขสมาชิกให้ครบ 7 หลัก 3. กดปุ่มล็อกอิน หากท่านใดลืมรหัสผ่านสามารถขอรหัสโดย 1. ส่งอีเมลถึงเว็บมาสเตอร์สหกรณ์ 2. ส่งข้อความถึงแอดมินเพจสหกรณ์ 3. ติดต่อผ่านคณะกรรมการประจำหน่วย 4. ติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงที่ฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศ เพียงเท่านี้ทุกท่านก็จะสามารถเข้าสู่ข้อมูลของตนเองได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านสมาร์ทโฟนของท่านเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ